การปรับตัวเรื่องของการใช้ชีวิตมันดูเหมือนสวนทางกันหมด ตรงนี้ในมุมมองของอาจารย์สุมิตรเนี่ยนะมันจะปรับตัวยังไง อาจารย์เรื่องของความต้องการของมนุษย์ต่อความจำเป็นในชีวิตเรื่อง ปัจจัย4ปัจจัย5แล้วกันนะอาจารย์นะว่า มันต้องซื้อต้องกินอ่ะ แล้วจะปรับตัวไงที่มันจะอยู่ได้อย่างที่อาจารย์สมชายบอกมาเนี่ยนะอาจารย์
ครับขอบคุณครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า เด็กบ้านนอกอย่างผมเนี่ยนะครับเมื่อคุณศักดิ์ชัยโทรไปบอกว่าชมรมสื่อบ้านนอกอยากจะมาให้ร่วมพูดคุยนะครับ ก็เลยรับด้วยความยินดีแล้วพอบอกว่าประเด็นเรื่องของแปลงนาผืนสุดท้ายของบางกอกนะครับอันนี้ก็ตรงใจ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตอบว่าการปรับตัวยังไงนะครับ ประเด็นก็คือว่าเรากำลังเป็นห่วงว่า วิถีชีวิตเมืองเนี่ยจะไล่วิถีชีวิตชนบทออกไป ซึ่งก็จริงผมเป็นคนที่ถูกไล่คนเมื่อตั้งแต่เมื่อสัก40 ปีที่แล้วเด็กบ้านนอกที่เป็นลูกเกษตรกรนะครับก็วันหนึ่งคุณพ่อก็มาบอกว่าเราเปลี่ยนวิธีผลิตดีไหมตอนนี้มีโรงงานสับปะรดมาตั้งอยู่ใกล้บ้านนะครับเรารื้อทุกอย่างที่มีเนี่ยไปปลูกสับปะรดกันไหมเราเป็นเด็กนะครับก็ได้แต่ <coughs> บอกว่าก็ดีเพราะว่า น่าจะเป็นแนวทางที่ดีเมื่อปลูกสับปะรดปรากฏว่า สับปะรดทั้งแปลง <coughs> ตัดมาเนี่ยกองใหญ่กว่าห้องนี้สูงกว่านี้ใหญ่กว่านี้นะครับแต่ปล่อยให้เน่าเพราะว่าราคาเหลือกิโลละ5 สตางค์ ถ้าขนไปโรงงานยังไม่คุ้มเลย นะฮะเพราะฉะนั้น <coughs> ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นแต่เราไม่รู้เป็นเพราะอะไร เราก็ดิ้นรนนะครับด้วยความเป็นเด็กบ้านนอกก็ เรียนหนังสือเรื่อยมาจนเปลี่ยนจากชีวิตวิถีบ้านนอกเนี่ยนะครับก็เป็นบ้านนอกเข้ากรุงเรียนตามระบบศึกษาจนทำงานทำการประสบความสำเร็จในระบบที่เขาเรียกว่าระบบทุนนิยมตลาดเสรีนะครับเมื่อถึงจุดหนึ่งเราก็มีส่วนร่วมในการ เอาระบบตลาดทุนเนี่ยนะครับระบบคิดแบบทุนเนี่ยไปทำร้ายชาวบ้านต่อผมเองเป็นคนเคยทำบาปมาแล้วนะครับคิดแบบนั้นเลยนะครับพัฒนาการก็คือด้วยความคิดว่าเมื่อเรา คิดว่าเราประสบความสำเร็จแล้วเราก็ต้องไปช่วยคนอื่นแต่ไปช่วยคนอื่นด้วยกรอบวิธีคิดทุน นะครับเพราะว่าเราโตมาแบบนี้เรียนหนังสือแบบนี้ประสบความสำเร็จแบบนี้เมื่อไปมีส่วนร่วมใน policy ในนโยบายก็จะเอาความคิดอย่างนี้เอาไปยัดเยียดใส่ชาวบ้าน นะครับแล้วก็ทำให้ชาวบ้าน ยากจนขึ้นผมเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการตั้งธนาคาร SME ผมเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการขยายผลเรื่อง OTOP นะครับและเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงด้วยกรอบคิดทุนนิยม นะครับพัฒนาการของผมเป็นอย่างนั้นเมื่อผมทำบาปมาถึงจุดหนึ่งผมก็รู้สึกว่าแล้วผมก็ได้บริหารงบประมาณรัฐเป็นหมื่นล้านเพื่อทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแต่ก็ไม่ถึงฝั่ง นะครับแต่สิ่งเดียวที่เจอเป็นจุดเปลี่ยนก็คือว่าทำให้ผมเข้าใจว่า ทำไมเศรษฐกิจพอเพียงเคลื่อนไม่ออก แล้วไปเห็นของจริงว่าอะไรคือปฏิบัติการจริงที่เป็นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง นะครับทำให้ปรับวิธีคิดว่าไม่ต้องมีงบประมาณก็เคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงได้ นะครับทีนี้กลับมาที่คำถามว่า ทำอย่างไรจะปรับตัวถ้าเราจะปรับตัวเราก็ต้องรู้ต้นเหตุและเราต้องไม่คิดอะไรที่นอกกรอบความเป็นไปได้ วิธีคิดผมเชื่อว่าพวกเราสัมผัสกับชนบทเรียนรู้เห็นของจริงเห็นปัญหาจริงแต่พวกเรา หลายคนอาจจะยังติดกรอบเหมือนผมนะครับก็คือกรอบความคิดยังเป็น คนที่อยู่ในกรอบคิดแบบ ทุนนิยมแต่ว่าพยายามไปคิดเอาทุนนิยมไปทำ กับเศรษฐกิจพอเพียงเดี๋ยวผมจะเฉลยว่าเป็นยังไงนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือขอร้องอย่าคิดแบบโรแมนติก โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เรื่องความโรแมนติกแบบเดิมเนี่ยคิดได้แต่ต้องคิดให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของชีวิต นะครับเราลองหลับตานึกย้อนไปพวกเราส่วนมากอายุน้อยนึกย้อน20ปีอาจจะนึกย้อนไม่ออกนะครับนึกย้อน10ปีว่าวิถีชีวิต10ปีที่แล้วกับ10ปีผ่านมาผมนึกย้อนได้ไกลกว่าผมเห็นด้วยกับอาจารย์สมชายว่าครั้งหนึ่งเคยนั่งทะเลาะกับเพื่อนนะครับว่าเอ้ย น้ำที่เรา ดื่ม นะครับเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าต่อไปเนี่ยต้องซื้อน้ำกินเราก็นึกว่า บาแล้วนะครับซื้อน้ำกินเดี๋ยวฝันไปคนไทยซึ่ง ครั้งหนึ่งน้ำเคยแพงกว่าน้ำมัน ถูกไหมครับแล้วเราลองนึก ไปข้างหน้า20ปีอะไรจะเกิดขึ้น เราต้องคิดสร้าง ฉากทัศน์หรือว่าซีนารีโอที่เป็นจริงของอนาคตเพื่อเราจะได้ปรับตัวได้ปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะแล้ว ปี 2600 พ.ศ. นะ เกษตรจะเหลือแค่ 9% เมือง ประเทศจะเป็นประเทศอุตสาหกรรมเมืองจะเป็น สังคมเมืองมากกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นเรา ยืนขวางมันไม่ได้เราปรับตัวยังไงเราให้สังคมเรียนรู้ที่จะปรับตัวยังไงให้สอดคล้องอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ อมาตยาเซนบอกว่า ถ้าจะแก้ปัญหาให้ได้เข้ามาพูดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์คนยกมือถามว่าประเทศไทยจะแก้ปัญหาอย่างไรท่านมีคำตอบให้ไหมบอกไม่ได้ คนไทยต้องหาคำตอบเองแต่ถ้าจะให้บอกก็คือว่าถ้าคุณตั้งคำถามถูกต้องคุณแก้ปัญหาได้ครึ่งหนึ่งแล้วเราตั้งคำถามถูกต้องหรือยัง นะครับว่าเรา ตั้งโจทย์ที่ถูกหรือยังเหมือนที่คุณชายเมื่อกี้นี้คุณชายบอกว่า GDP เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ เป็นตัวหลักตัวหนึ่งในการคำนึงถึง GDP แน่นอนสิครับ GDP เป็น โจทย์ที่ผู้บริหารประเทศทุกคนต้องทำ ผู้บริหารประเทศเข้ามาโจทย์ก็คือว่าทำ GDP ให้โต ถ้าไม่โตสอบไม่ได้สอบไม่ได้ในแง่ของใครใครเป็นคนให้คะแนนนะครับทั้งชาวโลกนักลงทุนนักธุรกิจคนในประเทศคนชั้นกลางนะครับคนที่จะตกงานไม่ตกงานเขาวัดด้วย GDP เพราะฉะนั้นเขาต้องทำโจทย์ข้อนี้ให้ดีแต่แทนที่จะไปบอกว่าคุณอย่าวัด GDP ถ้าคิดแบบโรแมนติกก็คือวัดแบบ GDH อันนี้โรแมนติกแน่นอนวัดความสุขใครวัดได้บ้าง ความสุขอยู่ที่ไหนแต่ถ้าคิดให้สอดคล้องคิดยังไงครับวัดแบบเดิมแต่วัดในบริบทของสังคมไทยซึ่งตามหลักวิชาเขาไม่ได้ห้ามด้วย GDP มี4เครื่องยนต์ใครก็รู้นะครับแต่ จุดเปลี่ยนของความคิดก็คือว่าถามว่าเกษตรกรจริงๆแล้วเป็นเกษตรกรหรือเป็นผู้ประกอบการ ในความหมายทางเศรษฐกิจก็ต้องบอกเป็นผู้ประกอบการถูกไหมครับแล้วการลงทุนของเกษตรกรขุดสระน้ำปลูกป่านะครับสร้างฝายเป็น private investment หรือไม่ ถ้าเป็น private investment มารวมอยู่ใน GDP ไหมอาจารย์ก็ต้องบอกว่ารวม พอบอกว่ารวมถ้าผู้บริหารประเทศคนนี้ไม่คิดแบบโรแมนติกว่าต้องวัด GDH แต่วัด GDP แต่วัดให้ครอบคลุมผู้ประกอบการใหญ่ที่สุดของประเทศ SME มากที่สุดก็คือ เกษตรกรตอนนี้มีเกือบ4ล้านครอบครัวครอบคลุมคนเกือบ20ล้านคนถ้าคิดอย่างนี้ผู้บริหารประเทศก็ทำให้ GDP โตโดยการส่งเสริมให้ปลูกป่าแทนที่จะส่งเสริมให้ทำลายป่าถ้าตัดต้นไม้ GDP โตนะครับต้นไม้ตาย GDP รอดเขาจะตัดหรือเขาจะปลูก นะครับถ้าปลูกต้นไม้ GDP โตเขาก็ต้องส่งเสริมให้ปลูกนะครับแต่ตอนนี้มันตัดต้นไม้ GDP โตเพราะฉะนั้นความคิดที่จะเกิดจุดเปลี่ยนไม่ใช่ไปต่อต้านเขาคิดให้สอดคล้องกับความเป็นจริงแล้วนำเสนอนะครับเพราะฉะนั้นแนวคิดอันนี้เป็นสิ่งที่เอามาปฏิบัติเรานะครับเป็นสื่อบ้านนอกเราสามารถเอาบ้านนอกยึดกรุงได้ นะครับทำยังไงให้บ้านนอกยึดกรุง วิถีชีวิตที่พวกเราเด็กบ้านนอกถูกคนกรุงถูกวิถีเมืองยึดก็คือว่า เมื่อโรงงานผมยกตัวอย่างของผมนะครับโรงงานสับปะรดมาตั้งคนที่อยู่ในไร่ในนานะครับปกติใช้เวลาไม่หมดในหนึ่งวันอยู่แล้วก็มีลูกหลานเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยนะครับแปลงนาแปลงไร่ก็ไม่ใหญ่นะครับก็ยัง มีเวลาเหลือก็ส่งลูกหลานไปทำงานในโรงงานเช้าก็ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถสองแถวไปนะครับบ่ายก็กลับละ2 โมง 3 โมงก็กลับมาก็ยังช่วยทำนาทำไร่นะครับได้อยู่เพราะฉะนั้นกิน กับอยู่ฟรีเงินที่ได้เป็นส่วนที่เหลือนะครับอย่างเงี้ยรอดเมื่อวิถีเมืองมันลุกมากขึ้นไร่นาหายนะครับเปลี่ยนจากวิถีชีวิตคนที่ทำมาหากินแล้วค่อยไปหาเงินเปลี่ยนเป็นทำมาหาเงินมากิน อันนี้มีความหมายนะครับวัฒนธรรมทำมาหากินหรือวัฒนธรรมเพาะปลูกเนี่ยเราดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นๆเป็นเรื่องชาวไร่ชาวนาเป็นเรื่องต่ำต้อยแต่คนอีกกลุ่มหนึ่งประเทศแอฟริกานะครับหลายประมาณ10กว่าประเทศเข้ามาเมืองไทยมาประสานที่สถาบันเศรษฐกิจพอเพียงไปนั่งประชุมกับเขาผมถามเขาว่าทำไมคุณไม่พึ่งตะวันตกไม่ถามฝรั่งให้มาช่วยทำให้คุณเจริญเขาบอกว่าพึ่งมาแล้วหลายสิบปีครับเรียนรู้อย่างเดียวว่าเราโง่ยังไง นะครับเราต้องการเรียนรู้วัฒนธรรมทำมาหากินวัฒนธรรมในการเพาะปลูกเพราะว่าอดีตของพวกเราล่ามากิน เราล่ามากินเพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนนะครับวิถีชีวิตคนเมืองซึ่งเดี๋ยวนี้คนเมืองพึ่งใครครับ คือ คนเมืองทั่วไปประเทศไทยมีคนถึง 39-40 ล้านคนซึ่งเปลี่ยนวิถีชีวิตจากทำมาหากินส่วนหนึ่งแล้วก็ไปทำมาหาเงินส่วนหนึ่งเป็นทำมาหาเงินมากินอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าไม่สมดุล ถ้าทำให้สมดุลทำยังไงวิถีชีวิตคนเมืองตอนนี้เขาเรียกวิถีชีวิต พุ่มพวงนะครับทำมาหาเงินตกเย็นกลับมามีรถพุ่มพวงรู้จักรถพุ่มพวงไหม นะครับรถที่ห้อยกะปินะครับน้ำพริก ขิงข่าตะไคร้มาเป็นถุงๆเต็มรถแล้วก็วิ่งเข้าหมู่บ้านนะครับผู้ใช้แรงงานแล้วพวกนี้ก็ไปซื้อทั้งที่ถ้าถามว่าเอา เมล็ดพริกเนี่ยโยนใต้ถุนเนี่ยหรือข้างบ้านต้องการมีที่เป็นไร่ไหมครับ ไม่ต้องการนะครับทำไม วิถีชีวิตพวกนี้ต่ำต้อยเกินกว่าที่คนเมืองที่มีเงิน จากแรงงานวันละ210ถึง300ต่อไป300หมดเนี่ยแต่วันหนึ่งใช้เงินประมาณ 40-50 บาทซื้อสิ่งที่จริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้ มันผิดตรงไหนนะครับวัฒนธรรมนี้มันต่ำต้อยตรงไหนที่จะปฏิเสธว่าอันนี้เป็นวิถีเกษตร จริงๆเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับคนเมืองผมไปช่วยกระทรวงอุตสาหกรรมทำมาตรฐานอุตสาหกรรมพอเพียงวันหนึ่งไปที่โรงงานอุตสาหกรรมที่มีคนพันคน เพื่อตอบคำถามว่าทำไมอุตสาหกรรมต้องพอเพียง โรงงานนี้ได้ชื่อว่าเป็นโรงงานหนึ่งซึ่งได้รางวัล CSR ส่งเสริมอุตสาหกรรมพอเพียง ส่งเสริม ชาวบ้านแต่ผมถามผู้บริหารว่าคนของคุณ 1,000 คนเนี่ย พอเพียงหรือยัง คำถามน่าสนใจนะครับปรากฏว่ามีความพอเพียงไม่ถึง 1% ที่เหลือเป็นหนี้ นะครับแล้วคำถามต่อไปก็คือว่า อายุเฉลี่ยของคนงานอายุเท่าไหร่ ผู้จัดการฝ่ายบุคคลตอบได้อย่างดีว่า45 ปี ยังมีเวลาทำงานอีก15 ปีถามว่าใน 1,000 คนเนี่ยเมื่อเกษียณ60นะครับเราถามตัวเองก็ได้ เราจะอยู่จนตายเนี่ยอายุเฉลี่ยเท่าไหร่ ผมถามคำถามนี้กับผู้จัดการ ฝ่ายบริหารที่มานั่งประชุม เกษียณไปแล้ว60เนี่ยอยู่จนตายอยู่อีกกี่ปีครับ ได้ตัวเลขเฉลี่ยมาว่าสุขภาพส่วนใหญ่ดีน่าจะอีก15ปีโดยเฉลี่ย ก็75จากเกษียณจนตายเนี่ยต้องมีเงินเท่าไหร่ครับ ถามตัวเองด้วยนะถามตัวเองด้วยแล้วคุณไปถามคนอื่นต่อด้วยคนประเทศไทย40ล้านคนเกษียณจนตายเนี่ย15ปีต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ ตัวเลขที่โรงงานนั้นคำนวณออกมาแล้วคำนวณคิดถึงคนไทยอื่นด้วยบอกว่า2คนตายายไม่หวังพึ่งลูกเพราะว่าลูกคงพึ่งไม่ได้เอาตัวให้รอดไม่มาพึ่งเราก็บุญแล้วเขาบอกนะครับ ใช้เงินประมาณ 1.5 ล้าน ถึง 2 ล้าน คำถามต่อไปพวกเราเหมือนกันไหม 1.5 ล้าน ถึง 2 ล้านนะครับ ก็คือเดือนหนึ่งประมาณ 15,000 นะครับโดยเฉลี่ยนะครับอยู่จนตายนะไม่นับค่าอยู่ค่ายานะครับถามว่าใครเกษียณแล้วมีเงิน 1.5 ล้าน อยู่ให้รอดจนตายบ้าง ที่โรงงานบอกว่าใน 1,000 คนน่าจะมีสักเดาสิครับ ใครว่าถึง 10% ยกมือขึ้น ทำไมไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอครับแปลว่าพวกท่านคิดถูกเพราะคำตอบก็คือไม่ถึง 1% ไม่ถึง 1% ที่จะมีเงินเลี้ยงชีพจนตายแล้วถามว่าคนพวกนี้เนี่ยย้อนกลับไปหาความเข้มแข็งในอดีตได้ไหม ท่านว่ามีไหมครับ ไม่มีนะครับแล้วเขาอยู่ยังไง นี่คิดไปแค่10 ปี 20 ปีข้างหน้านะครับแล้วคนอย่างนี้คนเหล่านี้อยู่ยังไงแล้วพวกเราอยู่ยังไงแล้วคนไทยอื่นๆอยู่ยังไง ย้อนกลับมา ถ้าคุณบอกว่าคุณอุตส่าห์ได้รางวัลส่งเสริม เศรษฐกิจพอเพียงคุณทำยังไงให้คนของคุณพอเพียง คุณ อ้าขาผวาปีกรับรางวัลใหญ่โตทำยังไงให้คนของคุณพอเพียงทำยังไงให้ stakeholder คนที่มาค้าขายให้คุณพอเพียง คุณทำได้ไหม นั่งคิดกันใหญ่เลยคนหนึ่งยกมือบอกอ๋อผมนึกออกแล้วครับ ผมเคยถามลูกน้องอ่ะมันเดือนนึงไอ้วันนึงมันได้210เห็นมัน <coughs> ถือน้ำออกมาจากเซเว่นขวดละ7 บาท ถามว่าเฮ้ยซื้อน้ำกิน วันละกี่ขวดลุงน้องบอกว่าประมาณ3ขวดครับเป็นเงินเท่าไหร่วะ21 บาทรายได้เองเท่าไหร่วะ210ซื้อน้ำกินอย่างเดียว21 บาทต่อคนนะครับไม่นับที่บ้านถามว่าทำไมไม่กินน้ำดื่มที่บ้านบอกไม่ได้ครับน้ำฝนก็กินไม่ได้ตกลงมามีพิษนะครับ น้ำที่จะเก็บมา แต่ คำถามของเขาก็คือว่าทำไมไม่กรองน้ำกินเอง แล้วผมก็เลยถามว่าแล้วเขาก็นึกออกแล้วว่าต่อไปนี้เขาจะส่งเสริมให้คนงาน1,000 คนของเขาไม่ต้องเสีย21 บาทซื้อน้ำกินก่อนอันนี้แหละ คือความพอเพียงจำเป็นไหมที่คนในเมือง <coughs> คนที่อยู่กับโรงงานอุตสาหกรรมต้องไปปลูกข้าว ใช่ไหมเหมือนที่คนเข้าใจทั่วไปว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันดีสำหรับคนต่างจังหวัดเท่านั้นไม่เหมาะสำหรับคนเมืองจากนั้นพรั่งพรูเลยครับ คนเมืองคนที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมภาคธุรกิจสามารถสร้างความพอเพียงถ้าคิดจะสร้าง นะครับ ต่อมาโรงงานนี้ก็มีการเลี้ยงเป็ด500 ตัวนะครับโดยอาหารเหลือกิน จากอาหารกลางวันเลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วมีไข่นะครับ วันหนึ่งประมาณ300 ฟองแบ่งกันกินในอาหารกลางวัน มีเอาของมี การคิดร่วมกันว่าทำน้ำดื่มสะอาดอย่างไรส่งเสริมให้เอาของเสียอาหารเสียที่เป็นเรียกซีเบสนะครับมะม่วงมะนาวมะกรูด เศษอาหารเหล่านี้ไปทำน้ำยาสระผมน้ำยาซักผ้าน้ำยาขัดพื้นนะครับ ออกมาเป็นลูกระนาดเต็มไปหมด ทั้งหมดเหล่านี้และรวมถึงนะครับรู้จักที่จะเริ่มเปลี่ยนบ่อปลาคราฟที่บ้านบางคนมีตังค์หน่อยชอบเลี้ยงปลาคราฟเป็นบ่อปลาอะไรบ่อปลาดุกบ่อปลานิลบ่อปลาทับทิมแล้วมีกอบัวสวยๆเหมือนของอาจารย์นะครับแทนที่จะปลูกไม้น้ำที่กินไม่ได้นะครับมีรั้วนะครับจากรั้ว ดอกเข็มกลายเป็นรั้วอะไรดีครับรั้วกระถิน ถูกไหมครับ ถามว่าทั้งหมดกิจกรรมทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้น 1 ลดค่าใช้จ่ายไปท่านว่ากี่เปอร์เซ็นต์ 30% ขึ้นทั้งนั้นแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่ครอบครัวเพราะฉะนั้น เมื่อคนเหล่านี้เกษียณไปมีที่ดินเนี่ยแค่15 ตารางวา20 ตารางวาเหลือในบ้านเนี่ยก็ทำกินได้แล้วแล้วต้องพึ่งเงินอย่างเดียวไหมวิถีชีวิตนี้เขาเรียกวิถี in kind ไม่ต้อง in cash วิถี in kind เนี่ยถ้าไม่ปลูกฝังไม่ฝึกจะคิดขึ้นเองได้ไหม ไม่ได้อันนี้แหละครับคือถ้าเราคิดแบบสอดคล้องคิดแบบไม่โรแมนติกนะครับก็สามารถเอาวิถีเกษตรวิถีชาวนานะครับบุกกรุงได้ แล้วก็ปรับวิถีชีวิตซึ่งจะเป็นประโยชน์ในระยะยาวเมื่อเขาเกษียณเนี่ยนะครับผมมีเพื่อนคนหนึ่งเคยเป็นอดีตพนักงานแบงก์ชาติรายได้ดีใช่ไหมครับเกษียณเนี่ยแค่มีเงิน ปลูกบ้านได้ประมาณสัก45ตารางวา แต่45ตารางวาหลังจากปลูกบ้านแล้วไปดูนะครับในบ้านเขานะครับปลูกตั้งแต่บวบนะครับปลูกมะนาว1ต้นนะครับมี อะไรนะฮะไอ้ตำลึงรอบบ้านนะครับเขาบอกว่าซื้อข้าวอย่างเดียวนี่ต่อไปจะปลูกข้าวด้วยเขาบอก ท่านเนี่ยอยู่ชนบทมาท่านรู้ไหมครับว่าข้าว1เมล็ดถ้าปลูกเป็นเนี่ย เปลี่ยนเป็นข้าวใหม่ได้กี่เมล็ดใครทราบยกมือขึ้น อ้าว เราเป็นสื่อบ้านนอกไม่รู้ได้ยังไงครับ ใครว่า 1,000 ขึ้นไปยกมือขึ้น 1,000 เมล็ด ใครว่า 5,000 เมล็ดขึ้นไปยกมือขึ้น มีคนยกตรงนู้นนะครับใครว่า 10,000 เมล็ดขึ้นไปยกมือขึ้น อ้าว งั้นเรามาทวน ข้าว1เมล็ดก่อนจะแตกเป็นเมล็ดเป็นรวงข้าวเนี่ยนะครับแตกเป็นกอใช่ไหมครับ แตกเป็นต้นใช่ไหมครับข้าว1เมล็ดเนี่ยกอข้าวใหญ่ๆเนี่ยเคยนับไว้ว่ามีกี่ต้น1กอข้าวจากข้าว1เม็ดเนี่ย นะครับใครว่า10นะครับ เกิน10ทางนั้น นะครับสูงสุดตามสถิติเนี่ยได้ถึง87ต้นถ้าผมจำไม่ผิด นะครับเกษตรอินทรีย์นะ1ต้นคือ1รวงเนี่ยได้กี่เมล็ด ไปนับดูนะครับนั่งนับกัน200กว่าเมล็ด230กว่า เอา200คูณ80ได้เท่าไหร่ครับ 16,000 16,000ชาวนาจนได้อย่างไร ข้าวเม็ดหนึ่งปลูกข้าวใหม่ได้ 20,000 เมล็ดเนี่ยชาวนาจนได้ยังไง เพราะชาวนาเราปลูกได้ไม่กี่พันเพราะใช้วิธีปลูกผิดไม่คัดเมล็ดพันธุ์ใช้เกษตรเคมีรู้ไหมครับว่าบ้านเราเนี่ยใช้ เคมีเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยกี่กิโล87ล้านกิโลกรัม คนไทยมีกี่คนครับ60เฉลี่ยไปคนหนึ่ง เกิน1กิโลถ้าท่านกินเคมี1กิโลเนี่ยป่วยไหม แล้วมันจะไปไหนนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรบ้านเราถึงกว่า 60% ที่มีสารตกค้างแล้วอย่าคิดนะครับว่าพวกเราไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีสารตกค้าง นะครับ มีทุกเกือบทุกอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นอย่างคุณชายทราบดีเพราะคุณชายไปรณรงค์แถวจังหวัดน่านน่านปลูกอะไรนะครับเขาโล้นหมดเนี่ยนะครับปลูกกะหล่ำปีกะหล่ำปีใช้อะไรครับ ผมเคยไปถามแมวนะครับที่โยนกระหล่ำปีทิ้งระหว่างกลับบ้านตอนเย็นๆนะครับเราอยู่ภาคเหนือแล้วก็แวะคุยกับเขานะครับเขาก็อายๆถามว่าทำไมไม่เอากลับไปกินยิ้มอายไม่ตอบนะครับถามหนักเข้าเป็นมิตรขึ้นเขาบอกว่ากินไม่ได้กินแล้วตาย อ้าวแมวยังไม่เอากลับไปกินเลยแล้วคนเมืองกินทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นรอดเหรอนึกว่าคนเมืองจะรอดนะครับคนเมืองก็เสพพิษเข้าไปทุกวัน นะครับเพราะฉะนั้น เรามีหน้าที่สื่อสิ่งที่ถูกต้องนะครับปรับวิธีคิดวิธีคิดที่หนึ่งก็คืออย่าคิดว่าเกษตรกรคือเกษตรกร ต้องเปลี่ยนระดับนโยบายเลยช่วยกันนะครับ วิธีที่สองก็คือ ต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะครับว่า จะเปลี่ยนเมืองคงคิดได้นะครับว่าเราจะเปลี่ยนหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเป็นแปลงนา นะครับแต่แปลงนาไม่จำเป็นจะต้องเป็นแปลงนาสุดลูกหูลูกตา นะครับถ้าข้าวหนึ่งเมล็ดเนี่ยเปลี่ยนเป็นข้าวใหม่ได้ถึง 20,000 เมล็ดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นปลูกไม่กี่กอก็กินได้แล้ว ถูกไหมครับไม่จำเป็นจะต้องปลูกนาแบบ ที่ทำกันอยู่เพื่อนผม เปลี่ยน ชาวนาเป็นหนี้ด้วยโครงการ1ไร่1แสน นะครับเพราะชาวนาเป็นหนี้จะไปทำส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแบบเต็มรูปแบบที่ผมทำเพื่อนบอกว่าไม่ทันกินแล้วเพื่อนต้องให้เขาเชื่อก่อนว่าถ้าเขาเปลี่ยนแล้วเขารอดนะครับบอกดีต่างคนต่างทำเพื่อนทำไปเลยนะครับ1ไร่สามารถทำผลผลิตต่อครอบนะครับไม่ใช่ต่อปีเหลือนะครับกำไรไม่ใช่รายได้รวมด้วย 100,000 บาทท่านว่าชาวนาอยากเปลี่ยนไหมนะครับมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการประมาณ20กว่าคนที่จังหวัดขอนแก่น เกินแสนอยู่8คน คนที่ได้ที่1ได้ 230,000 ต่อ1ขอบนะครับโดยใช้วิธีคิดแบบ ทฤษฎีใหม่เกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงท่านนะครับก็คือปรับสภาพพื้นที่ให้สามารถทำเกษตรแบบผสมผสานครบวงจรนะครับคนที่เหลือ ที่ไม่ถึง 100,000 เนี่ยนะครับไปสอบถามนะครับ99%โลภ เฮ้ยฉันมี20ไร่เรื่องอะไรฉันจะทำ1ไร่1ไร่ 100,000 20ไร่เท่าไหร่ครับ2 ล้านรวยเลยทีเดียวรวยเลยนะครับปรากฏว่าออกมาก็ยิวไม่ได้นะครับเพราะโลภก่อนถ้าโลภนำไม่ได้เพราะฉะนั้นในเครือข่ายพวกเราพอเหลือแล้วจะรวยแต่ถ้าคิดรวยก่อนจนทุกราย นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่จะฝากเอาไว้นะครับก็คือ นอกจากจุดเปลี่ยนในเรื่องของ เอา เกษตรกรเนี่ยเป็นผู้ประกอบการและปรับวิธีวัด GDP ให้ถูกอันนี้เป็นเรื่องนโยบายนะครับถ้าพวกเรามีส่วนผลักดันก็ผลักดันไปนะครับเรื่องที่2ก็คือปรับวิถีชีวิตให้สมดุล in kind in cash เตรียมตั้งแต่วันนี้คนเมืองคนชนบทก็ปรับได้ทั้งนั้นนะครับแล้วก็ ให้เกิดแนวร่วมในการป้องกันนะครับเราไม่สามารถนะครับอย่างตอนนี้ที่เราพยายามทำเราสร้างจุดเปลี่ยน เราไม่มีทางไปส่งเสริมให้คนทุกคนเปลี่ยนวิถีได้แต่เราสามารถสร้างจุดเปลี่ยนแล้วพวกท่านนี่แหละคือคนที่จะมีอิทธิพลนะครับในการสร้างจุดเปลี่ยนมากที่สุด พวกท่านคือคนที่จะสามารถไปเปลี่ยนความคิดคนได้นะครับผมก็ คิดว่าเวลาสั้นๆเนี่ยก็ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าจะคุยกันเรื่องนี้คุยกันได้3 วัน 3 คืนครับ
ครับ